ก็เกิน ไหลแบบนี้ก็เกินมาหนึ่งร้อยห้าบาทวางให้ต่อตัวไว้มาคูณสองนี้เออนี่แหละกำไรของแท้สองพันหกร้อยหกสิบบาท โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกนี่ กำไร
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่พี่นะนั่นก็คือเกมคาวบอยนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่คาวบอยของเราจะแจกดีแค่ไหนนะจ๊ะพางบมาเบาๆนะพี่พี่นะสามพันบาทขอตกด้วย bet สามสิบนี่แหละมาหมุนสักสิบหมุน ให้รู้ไปเลยว่ากำไรหรือว่ากำหมัดนะจ๊ะคูณสอง ไม่จ่ายครับ อันนี้มาสี่บาทว่าไง ดอกนี้ไม่จ่ายอีกแล้วลูกพี่เกิน ยังไงอีกครับเนี่ย ไม่จ่ายอีกแล้วว่ะ นี่มาสิบสองบาทว่าไงคูณสองปรับให้สิบแปดบาทสวยคูณสี่ไม่จ่ายดีครับ ว่าไงต่อลูกพี่ ขออีกนิดหนึ่งก็ดีนะ มาตกด้วยเบ็ดห้าสิบเลยละกันนะจ๊ะขออีกสักสิบหมุนนะพี่พี่นะเออจะได้กำไรไหมสิบหมุนนี้ มาสี่สิบห้าบาทว่าไงต่อลูกพี่คูณสองปากเขาให้ห้าบาทยังไงคูณสี่ นี่แหละสามร้อยบาทถือว่าสวยคูณแปดบาทหนึ่งพันสองร้อยบาทนะจ๊ะไม่ใจกำไรแน่นอนไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะเว็บนี้ปักเขาให้หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเงินรางวัลก้อนโตนะพี่นะเออก็ถือว่ากำไรแหละนะจ๊ะ เออถือว่าโสดอยู่แหละพักงบมาแค่สามพันบาทแต่ตอนนี้ได้มาสี่พันแล้วอะก็ถือว่าได้ ไม่มีกำหมัดนะจ๊ะเว็บนี้นะพี่นะแต่กำไรเด้อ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 มาฟรีเข้าใหม่ เข้าก็ดีนะ เข้าก็ดีนะจ๊ะเข้าอีกตัวเถอะขอแหละ ปั๊บปั๊บไม่จ่ายครับโอ้โห ปั๊บปุ๊บปุ๊บชัวชัวลาลาลา นี้ตัวเคมา ตัวเคมา คูณสองมาหน่อยดิ ปรับเขาให้ยังไง ดอกนี้ไม่จ่ายไหลยาวๆครับขอหน่อยเถอะพี่คาวบอย ขอหน่อยเถอะอย่าทำแบบนี้เลยนะครับมาขออีกสักสิบหมุน อีกอีกสิบหมุนนี่คือขอฟรีด้วยนะเออโอ้โหค้าง ค้างลูกพี่เกินน่ะ อย่าทำร้ายกันเลยนะจ๊ะเออมาแล้วว่ะมาสิบหมุนนี้จะได้ไหมหนอ สิบหมุนนี้จะได้ไหมจ้ามาสิบสี่บาทวะไงต่อลูกพี่ขอหน่อย นี่เจ็ดบาทมาซาน มาน้อยแต่มานะจ๊ะเออ อาจจะง่วงๆหน่อยนะจ๊ะพี่พี่สาวเออพอดีว่าเพิ่งตื่น คนเราตื่นมาแล้วต้องหาตังค์นะจ๊ะปั่นสล็อตเลยดิครับเออเขาบอกว่าเว็บนี้ดีนักหนานะ แต่ก็ได้อยู่นะกำไรหน่อๆอยู่นะจ๊ะ เป็ดเจ็ดสิบมาสี่สิบห้าบาทต่อคุณเอาหน่อย เออนี่สิบสี่บาทได้ มาน้อยก็ถือว่ามาอยู่แหละดีกว่าที่เขาไม่มานะจ๊ะเออมาอีกสักสิบหมุนรอบนี้ขออีกสักสิบหมุน ขอกำไรหน่อยเถอะไม่อยากได้กำหมัดนะเออ ทุนยังไม่หายเดี๋ยวอีกนิดนึงน่าจะหายแล้วดูทรงอะ ช่วงนี้พูดไม่ค่อยชัดเลยว่ะ ฟรีข้าวหรออย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าฟรีข้าวว่ะลูกพี่ ไม่เข้าดีค่ะโอ้โหเข้าหน่อยเถอะพอแหละ ก็เกิน รายแบบนี้ก็เกินมาหนึ่งร้อยห้าบาทวางให้ต่อตัวไว้มาคูณสองนี้เออนี่แหละกำไรของแท้สองพันหกร้อยหกสิบบาท โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกนี่ กำไรหนอนหนอเงินรางวัลเมกาในจ้าสองพันกว่าคิดดู ไม่มีกำไรได้ไงอ่ะลูกพี่เกินแจกดีแบบเนี้ย นี่แจกดีแบบนี้ก็เกินไปอ่ะเออไอเราก็ชอบชอบเลยดิ ถ้าลูกพี่แจกแบบนี้ไอเราก็ชอบชอบเลยดิครับยังไงต่อลูกพี่ดอกนี้คูณสี่นี้แปดสิบสี่บาทก็มาวะซาน ยังไงฟรีฟีเจอร์เข้าเถอะขอร้องแหละนี่ free spin มาว่ะ เฮ้ย free spin มานะจ๊ะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนฟรีเข้าทั้งทีนะจ๊ะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนฟรีเข้าทั้งทีลูกพี่มา สิบหมุนคูณแปด จะได้อะไรให้มันรู้ไป นี่สามร้อยสามสิบหกบาทได้คูณสามสิบสองนี่โอ้โหหนึ่งหมื่นกว่าลูกพี่เกิน เกินต้านดอกนี้ดอกเดียว ปับ ว่าอยากสีว่าวเลยเด้ หนึ่งหมื่นห้าพันกว่าทุกคนคิดดู นี่สองร้อยแปดสิบถือว่าสวย อันนี้นี่สี่ร้อยสี่สิบแปดบาทได้นะ ปึ้งเขาให้เออเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทสวยว่ะ นี่ห้าร้อยหกสิบนะจ๊ะ ยังไงต่อลูกพี่ ยังไงต่อครับ ว้าไงต่อโอ้โหได้กำไรนอนหนอแล้วว่ะลูกพี่ดอกนี้ดอกเดียวรู้เรื่องซีเข้าทีดอกเดียวรู้เรื่องครับ เออก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาก่อนแล้วป้าเออได้กำไรมานอนหน่อแล้วนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บ